โดยเฉพาะทางฝั่งของคุณศักดา คุณศักดานี่มาเดี่ยวๆเลย คุณศักดาวิชัยศิลป์เมื่อวานนี้ นักข่าวก็ถามคุณศักดาว่าคุณศักดาได้บอกที่พรรคหรือยังเนี่ยว่ามา เพราะคุณศักดาคือเพื่อไทยคนเดียวที่โผล่มาเมื่อวานนี้
อืม
คุณศักดาแกก็บอกว่าการโหวตนายกของผมเป็นเอกสิทธิ์ครับ แล้วก็มั่นใจเต็มใจที่จะโหวตตัวคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
เสียงแกก็ออกมามั่นๆแบบนั้น ปรากฏว่าแกไม่ได้พูดแค่นั้นคุณผู้ชมคะ ตัวคุณศักดาพอมาปุ๊บนั่งปั๊บแล้วนั่งแถวหน้าเลยนะ แกบอกว่าแกไม่ได้มาคนเดียวด้วย แกมาสิบเสียง
อืม
อุ้มมาด้วยสิบคน คนก็จับตามองว่าสิบคนมีใครบ้าง ทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งเราเสนอไปแล้วว่าทางฝั่งของเพื่อไทยเองเขามั่นใจว่าไม่มีหรอกเสียงโดยสสอีสานก็ยังมั่นใจอยู่
อืม
แกนนำสสกาญจนบุรีก็คือเอาจริงๆก็อาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มของคุณศักดาที่อยู่กาญจนบุรีก็บอกไม่มี คุณศักดาเอามาไม่ถึงสิบหรอก ปรากฏวันนี้ค่ะนักข่าวฝั่งที่อยู่ก็กลุ่มก้อนทางการเมืองเขาก็บอกว่าพี่แต่วันนี้มีห้าคนนะ ที่ถูกดีดออกจากไลน์กลุ่มพรรคเพื่อไทย
อืม
หรือว่าห้าคนนี้จะเป็นห้าคนที่คุณศักดาพูด คือมีไม่ถึงสิบแต่ได้แค่ห้า
ครับ
เริ่มต้นจากชื่อของคุณศักดาก่อน คืออยู่ๆชื่อคุณศักดาพอเมื่อวานโผล่มาปุ๊บถูกดีดออกปึ้ง หลังจากนั้นสี่คนนี้ถูกดีดออกตามกันมาในวันที่สามสิบ ก็คือสสกาฬสินธุ์คุณประเสริฐบุญเรืองนะคะ พลตำรวจตรีสุรพลบุญมาสสนครนายก นายแพทย์ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐสสศรีสะเกษแล้วก็ตัวของนางนุชนาถจารุวงศ์เสถียรสสศรีสะเกษถูกลบออกจากกลุ่มก็คือถูกดีดออกจากกลุ่มตามภาษาวัยรุ่น หรือจะเป็นห้าคนนี้ที่คุณศักดาบอกว่ามีสิบ ต้องดูนะว่าพรุ่งนี้ดีดใครออกอีกห้าหรือเปล่า
<laughs> เออจะได้ครบสิบพอดี
จะได้ครบสิบแต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่มี แต่ถ้าไม่มีพรุ่งนี้เป็นหนึ่งเดียวกันก็แปลว่าสิ่งที่คุณศักดาพูดไม่ถึง
อืม
อืม
อ่าแล้ว
ไม่เท่ากับราคาคุยอะ
แต่แต่เขาก็มั่นใจนะว่าเขามีเป็นสิบคนอาจจะไม่ใช่กลุ่มกาญจนบุรีของเขาก็กลุ่มอีสานอีสานใต้ไง
เขาลือกันมากกว่านั้นอีกว่ามีสิบเจ็ดเอ้ยสิบเก้า
อ่า อ่า โอ้สิบเก้านี่
สิบเก้าคุณผู้ชม
เยอะนะ
ลือกันว่ามีงูเห่าจากเพื่อไทยสิบเก้านี่ข่าวลือ
เออแล้วมันก็เป็นไปได้อ่ะถ้าพูดกันตามตรงเพราะมีคนหนึ่งที่วิเคราะห์เรื่องนี้คือคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดเขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ที่ที่สสซึ่งสังกัดพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะดีดตัวออก
อืม ค่ะ อ่ะ อืม
เพราะว่าเขารู้แล้วว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยขาลงถ้ายังเกาะเกี่ยวกันอยู่
อื
แล้วอนาคตมีการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วท่ามกลางกระแสขาลงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือตัวเองจะสอบตกด้วยไง
ม อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีดตัวออกเพราะหวังไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าอันนี้ประเด็นแรกที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์วิเคราะห์ไว้ประเด็นที่สองก็คือยังไงก็ตามคุณสมบัติเชื่อว่า
ม ค่ะ
คุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีชนะโหวตโดยได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชน ประคับประคองกันไปก่อนแล้วก็รีบยุบสภานำไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ลองฟังการวิเคราะห์ของคุณสมบัติบุญงามอนงค์ดูฮะ
การเฉพาะกิจแล้วปิดปิดจ็อบ ปิดจ็อบเขาเรียกปิดจ็อบ สภาในในในครั้งนี้ ครับแล้วก็ไปวัดกันที่การเลือกตั้งข้างหน้า ทีนี้เนี่ยผลการเลือกตั้งไอ้ผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยจะนำไปสู่ว่าใครคือแกนนำ ของการของของคู่คู่ต่อสู้ในในการเลือกตั้งข้างหน้าจริงๆที่จะจัดตั้งรัฐบาลเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณอุ๊งอิ๊งรอดพรรคเพื่อไทยก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองหลัก ที่จะแข่งขันกับพรรคประชาชน แต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่รอด นี่ก็จะเป็น จุดเปลี่ยนที่สถานะของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรง นะครับถดถอยในในในหลังจากนี้เลยจนกว่าสภาจะยุบสภาและการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยการหาเสียงการรณหาเสียงเนี่ยจะเรียกว่าแผลเต็มตัวเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือก็จะสลับขั้วให้กับอีกขั้วหนึ่งก็คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยคือสองพรรคเนี่ยเขา จะมีพรรคการเมืองหนึ่งที่รอดและพรรคการเมืองหนึ่งจะไม่รอดแล้วพรรคที่รอดจะเป็นผู้นำ ของการต่อสู้การแย่งชิงที่จะเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่ามันมันจะเข้าสู่บรรยากาศจะเข้าสู่การเมืองแบบมวลชน แล้วเนื่องจากว่าการเลือกตั้งมันจะล่นเข้ามาดังนั้นเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยจะคาดหวังต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าดังนั้นโอกาสที่พรรคร่วมบางพรรคจะใช้โอกาสนี้ถอนตัวออกเพื่อที่จะ
อืมก็เลยต้องใช้โอกาสนี้หาเหตุผลในการเป็นงูเห่า
ครับ
ก็เป็นไปได้อันนี้คือบทวิเคราะห์ของบก.ลายจุดคุณผู้ชมแต่แน่นอนไม่ว่าทิศทางการเมืองจะไปในทางไหนจากนี้ต้องจับตาดูกันแบบไม่สามารถกระพริบตาได้กลางคืนนี่แทบไม่ได้นอนนะต้องอ่านตามเพจการเมืองเยอะๆเลยช่วงนี้
อืม โอ้เพราะว่าอย่าลืมนะข่าวลือคือความจริงที่มาก่อนการ <laughs>
ที่มาก่อนการใช่ ภาษาการเมืองเขาว่ากันแบบนั้นแต่แน่ๆที่แน่ๆคือรวมพลังแผ่นดินเขาบอกว่าหลังจากฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วยังไงพรุ่งนี้ต้องเป็นการชุมนุมใหญ่เพื่อที่จะบอกบรรดานักการเมืองเหล่านี้แหละว่าอย่าเห็นประชาชนเป็นแค่ตัวประกอบในวันเลือกตั้ง
ครับ ครับ
คือสุดท้ายที่คุณบอกว่าต้องฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ต้องไม่สามารถให้การเมืองเป็นสูญญากาศเราต้องมีฝ่ายบริหารประเทศ คุณถามประชาชนแล้วหรือยัง
อืม
คุณพูดกันเวลาคุณปิดห้องคุยกันคุณได้พูดถึงผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆหรือเปล่าหรือคุณพูดถึงตำแหน่งแห่งที่เก้าอี้ที่คุณแบ่งกันอันนี้ไม่ได้พูดเองนะคุณจตุพรพูดเพราะฉะนั้นยังไงพรุ่งนี้เนี่ยทางกลุ่มคปท.รวมไปถึงกลุ่มพลังคณะรวมพลังแผ่นดินเขาก็จะยังคงชุมนุมเพื่อแสดงพลังแล้วอยากจะส่งเสียงเนี้ยไปให้กับ สาวเนื้อหอมก็คือพรรคประชาชน
พรรคประชาชน
ว่าเมื่อคุณจะตัดสินใจเพราะคุณคือตัวแปรสำคัญที่สุดคุณต้องเลือกให้ดีเพราะนี่คือจุดเปลี่ยนของประเทศไทยจริงๆ
ที่เมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญได้ มีมติวินิจฉัยให้ คุณแพทองธารชินวัตร พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งพวกเราก็ได้กำหนดท่าทีในการที่จะ ประกาศจุดยืน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด
คือในทางการเมืองก็ถือว่ายังเป็นการชักเขย่อ นะครับของคุณอนุทินสิ่งที่ปรากฏการ นะครับก็คือการแสดงตัวของพรรคกล้าธรรม ของ พรรครวมไทยสร้างชาติซีกของคุณสุชาติชมกลิ่น ทำให้เนี่ยนะครับสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทย เสียงไม่ถึงครึ่งละ นะครับรวมกระทั่งซีกคุณอนุทินก็ยังไม่ได้ครึ่ง นะครับพรรคประชาชนก็ไม่ถึงครึ่ง มันยังเป็นสามกองกันอยู่ เพราะฉะนั้นจุดชี้ขาด ก็อยู่ที่พรรคประชาชน ว่าคุณต้องการ นะครับต้องการอะไร นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าพรรคประชาชนเลือกคุณอนุทิน ภายใต้เงื่อนไขนะครับโหวตให้สี่เดือนยุบสภาประชามติรัฐธรรมนูญ คุณอนุทินก็จะได้เป็นนายก ถ้าไปโหวตให้คุณชัยเกษม คุณชัยเกษมก็จะเป็นนายก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า พรรคประชาชน นะครับจะตัดสินใจอย่างไร คือถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ยืนเฉยเสีย เพราะนี่นะครับถ้าคุณไปยกมือให้กับคุณชัยเกษมนั้น คำว่าดีลฮ่องกงหรืออะไรก็ตามนั้นและวิกฤตนี่มันต่อเลยนะครับข้างนอกนี่ก็ชุลมุนนะครับและอย่าคิดว่าทางการเมืองถัดจากนี้จะง่าย นะครับเราก็มองว่า เงื่อนไขที่ผ่านมานั้นมันไม่ใช่เรื่องตัวตนคุณชัยเกษมแต่ว่าเนื่องจากว่าปัญหามันมาจากนายกรัฐมนตรีสังกัดพรรคเพื่อไทย
อ่านี่ฮะถ้าดูตามข้อมูลเนี่ยนะครับหกเงื่อนไขที่คณะรวมพลังแผ่นดินจะยื่นไปถึงรัฐบาลใหม่หนึ่งคือแคนดิเดตนายกต้องไม่ใช่คนที่มาจากพรรคเพื่อไทยสองถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญต้องไม่แตะหมวดที่เกี่ยวกับสถาบันก็คือหมวดหนึ่งแล้วก็หมวดสอง
ค่ะ ค่ะ
ข้อสามก็คือต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ที่เราทำมาไว้กับเขมรแล้วทำให้เราเสียเปรียบ ข้อสี่ยกเลิกร่างแก้ไขพรบทรัพย์ สิทธิ์ที่มีการขยายสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ให้ต่างชาติเนี่ย เช่าที่ดินในประเทศไทยจาก สามสิบ ปีเป็น เก้าสิบเก้า ปี ข้อ ห้า ยกเลิกร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าคาสิโนคอมเพล็กซ์เนี่ย หก ยกเลิกร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน อันนี้เป็นข้อเสนอนะครับของ คณะรวมพลังแผ่นดิน คือเขาบอกบอกมาแบบนี้แต่ถามว่าอ้าวนี่คือในมุมของการเคลื่อนไหวของฝั่งภาคประชาชนที่วันพรุ่งนี้นัดชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกรอบหนึ่งขออภัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ อาดูสิ
อีกรอบหนึ่ง